วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องยกฝ้ายิปซัมบอร์ดขนาด 11 ฟุต แบบขาเหลี่ยมที่ร้าน JBUYNOW กันนะครับ วัสดุผลิตจากเหล็กเคลือบสี แข็งแรง ทนทาน ขนาดสินค้า ฐานมีความกว้างและความยาวอยู่ที่ 140เซนติเมตรสูง 140เซนติเมตรน้ำหนักสินค้า 33.5 กิโลกรัม ที่ยึดแผ่นฝ้าหมุนได้ 360 องศา มั่นคง แข็งแรง ปลดล็อกด้านใต้ที่ยึดแผ่นฝ้า และปรับความเอียงเป็น 60 องศาได้ มีที่ล็อกฝ้าทั้งด้านข้างและด้านล่าง ที่ยึดแผ่นฝ้าด้านข้าง ความกว้างเริ่มต้นที่ 125เซนติเมตรสามารถยืดได้กว้างสุดถึง 295เซนติเมตรโดยการดึงสลักตัวล็อกที่ยึดแผ่นฝ้าและยืดที่ล็อกออก ระบบกลไกเป็นรอกแบบมือหมุน สามารถยกได้สูงสุดถึง 335เซนติเมตรต่ำสุด 140เซนติเมตรมีล้อหมุนได้ 360 องศา และมีตัวล็อกล้อเคลื่อนย้ายได้สะดวก ดันตัวล็อกและทำการหมุนรอกไปด้านหน้า เพื่อยกฝ้าขึ้น สามารถรับน้ำหนักฝ้าได้สูงสุดถึง 68 กิโลกรัมนำฝ้าลงได้อย่างง่าย เพียงแค่ดันตัวล็อกและทำการหมุนรอกไปด้านหลัง สามารถช่วยประหยัดแรงในการติดตั้งแผ่นฝ้า มองหาเครื่องยกแผ่นฝ้าคุณภาพดี แข็งแรง ทนทาน สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ต้องที่ JBUYNOW